สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการแนะนำการติดตั้ง intercooler monoblock ประจำรุ่น DMAX และ มิวเอ็กซ์ ปี 2020 และโฉมปัจจุบันนะครับผม คันนี้นะก็คือเป็น มิวเอ็กซ์ นะครับผม เป็นรถแบบสไตล์ครอบครัวนะครับ จะทำแค่ภายนอกสวยๆ clean ๆนะครับผม ถามว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับผม ก็จะมีฝาหน้าคาร์บอนของมอนซ่านะครับผม ช่วงล้อเนี่ยก็จะเป็น TE 37นะครับ กว้าง 9 นะครับผมและ step ของการโหลดเนี่ยก็คือข้างหน้านิ้วครึ่งข้างหลัง 2 นิ้วนะครับของ Z Series YSS นะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมก็จะมี ECU Shop นะครับผมเป็นกล่องไทเทเนียมแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือเป็น step ของพ่อบ้านใจกล้าที่จะแต่งรถแล้วก็ให้ครอบครัวได้ใช้ด้วยนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งอินเตอร์ monoblock ของ Flex เรานะครับผมเราจะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยนะครับผมตั้งแต่ถอดกันชนหน้าถอดอินเตอร์เดิมแล้วก็ใส่อินเตอร์ Flex เราเข้าไปติดตามกันได้เลยครับผม ขั้นตอนแรกในการถอดนะครับผมเนี่ยก็ทำการงัดก่อนเลยครับค่อยๆนะครับว่าถ้าเราทำแรงเกินไปเนี่ยอาจทำให้กิ๊บขาดได้นะครับ นี่ครับ ก็ถอดออกมาเลยครับผมเรียบร้อยครับชุดแรกในชุดถัดไปนะครับผมก็จะเป็นการถอดบังลมในส่วนของคานหน้านะครับผมจะมีกิ๊บทั้งหมด10ตัวนะครับผมในส่วนของด้านบนถอดเหมือนเดิมเลยครับค่อยๆงัดนะครับผม ครับนี่ฮะก็คือกิ๊บ10ตัวนะครับผมที่ถอดจากแผ่นบังลมคานหน้านะครับผมก็เก็บไว้ได้ดีครับเก็บไว้ในตะกร้าหรือหากล่องมาใส่ก็ได้นะครับผมในเรื่องของการถอดอะไรเนี่ยครับผมสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือการจำนะครับว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันใส่อะไรบ้างนะครับ สำหรับส่วนชิ้นนี้นะผมก็จะเป็นการถอดกิ๊บทั้งหมด3ตัวนะครับก็เป็น1 2 3นะครับผมแล้วก็ไขควงนะฮะจะใช้ไขควงแฉกนะครับผมจะอยู่ในช่องของรูนี้นี่ครับผม1ตัวนะครับก็สามารถขันและถอดคลายออกได้เลย ครับในส่วนของกิ๊บด้านซุ้มล้อนะครับผมก็จะมี1ตัวนะครับดูรอยต่อนะครับผมก็จะเห็นช่องกิ๊บนะฮะก็ตรงนี้ก็ถอดกิ๊บออกไปได้เลยครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับกิ๊บตัวนี้ซุ้มล้อนะครับ1ตัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นของโซนด้านใต้แผงกันชนนะครับผมกิ๊บที่อยู่ใต้กันชนหน้านะครับผมสังเกตที่หูล่างนะครับ ที่หูล่างเนี่ยมันจะมีรูกิ๊บนะครับผมอันนี้ผมได้ถอดไปแล้วนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ถอดนะฮะก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับนี่นะอีกฝั่งหนึ่งโอเคครับให้สังเกตหูล่างนะฮะก็จะเห็นกิ๊บ2ตัวนะครับผมแล้วก็ประแจเบอร์10อีกตัวหนึ่งนะครับผมเนี่ยโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปถอดกันเลยนะครับผมเมื่อเราทำการถอดกิ๊บและขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการถอดของกันชนหน้าครับผมการถอดกันชนหน้าเนี่ยก็คือเราค่อยๆพยุงนะครับแล้วก็ดึงออกช้าๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับเพราะอาจทำให้หูกิ๊บเนี่ย มันแตกได้นะครับผมค่อยๆดึงครับ โอเค ในส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องให้คนช่วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะหล่นมีรอยได้ โอเคค่อยๆถอดครับ เนี่ยฮะก็จะมีปลั๊ก1ตัวนะครับสำหรับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมก็ถอดปลั๊กก็บีบข้างล่างนะฮะนี่ครับเรียบร้อย ต่อไปนะครับผมจะเป็นการถอดในส่วนของคานหน้านะครับผมแล้วก็คานค้ำตัวยึดฝาโปรงนะครับผมก็จะมีกิฟทั้งหมด8ตัวนะฮะในฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะตำแหน่งเหมือนกันนะครับผมก็จะมีกิฟตัวนี้1ตัวนะครับผม ตัวนี้ตัวที่2ครับ ตัวนี้ตัวที่3แล้วก็ตัวด้านในนี้นะเป็นตัวที่4นะครับผมก็ถอดทั้งหมด4ตัวนะครับรวม2ฝั่งเป็น8ตัวนะครับผมก็ทำการถอดได้เลยครับ ต่อไปฮะก็ถอดคานเลยครับผมอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะมีจุดยึดตัวนี้1ตัวนี้2นะครับผมยึดไฟหน้า1ตัวนะครับผมเป็น3นะครับตรงกลางนะครับก็จะมี2ตัวนะครับผมนี่ฮะรวมกันเป็น5นะครับผมอีกฝั่งหนึ่งอีก3นะครับผมตามตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะรวมกันเป็น8ครับผม8ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการถอดของชุดดักลมด้านล่างนะครับผมชุดดักลมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องถอดขาแผ่นดักลมก่อนนะครับผมทั้งหมด2ฝั่งนะครับเพื่อจะให้มันออกง่ายกว่านะครับผม ค่อยๆขันนะครับผมแล้วก็ดูด้วยว่ามันจะออกเมื่อไหร่เพราะว่ามันอาจจะตกพื้นหรือทำให้เสียหายได้นะฮะ เรียบร้อยครับสองฝั่งเสร็จแล้วก็เอาแผ่นออกได้เลยครับนี่ เรียบร้อยครับครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถอดชุดของคานค้ำฝากระโปรงนะครับผมก็จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับเบอร์10 2ตัวครับผมต่อไปเป็นเบอร์12 2ตัวนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นการถอดคานสลิงฝากระโปรงนะครับผม ก็นี่ครับสลักออกมาเลยครับ นี่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ถอดปลั๊กชุดนี้นะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ส่วนแต่นะครับผมก็ทำการถอดปลั๊กนะครับแล้วก็หลบสายไฟแล้วก็ถอดออกมาเลยครับทั้ง2ตัว ก่อนที่เราจะไปถอดอินเตอร์นะครับผมเราต้องทำการถอดในชุดของท่อยางนะครับท่อยางอินเตอร์นะก็จะมี2เส้นหลักๆก็คือจะมีเส้นสีส้มนี่ครับในฝั่งด้านซ้ายของรถยนต์นะครับผมแล้วก็ท่อสีดำนะครับในฝั่งด้านขวานะครับ อันนี้ฮะก็คือใช้ประแจ T7 นะครับผมในการขันได้เลยครับอันนี้ฮะก็จะเป็นชุดท่อยางเดิมติดรถนะครับเราสามารถใช้ท่อยางเดิมของรถได้เลยเพราะว่าเราทำขนาดออกมาเนี่ยให้สามารถแทนที่เดิมได้และเพิ่มสมรรถนะ และเพิ่มประสิทธิภาพของ intercooler นะครับของเดิมเนี่ยจะค่อนข้างแน่นมากๆนะครับผมก็ใช้การบิดก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยในการถอดท่ออินเตอร์เดิมออกนะครับผมอีกฝั่งนึงก็คลายเหมือนเดิมเลยครับผมค่อยๆคลายครับ ก็ค่อยๆดึงออกมาครับ เรียบร้อยครับ ถอดท่ออินเตอร์ออกมาเรียบร้อยครับต่อไปก็จะเป็นการถอดอินเตอร์ของเรานะครับผมการถอดอินเตอร์ก็จะเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับผมก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้รวม2ฝั่งเป็น4ตัวนะครับผมก็ทำการถอดได้เลยครับง่ายมากครับผม แป๊บเดียวเราก็ถอดอินเตอร์ได้เลยครับ ตาดาเรียบร้อยครับอินเตอร์เดิม ในส่วนต่อไปฮะนี่ก็คืออินเตอร์ FLEX รุ่น monoblock ตรงรุ่นสำหรับ DMAX MU-X ปี 2020 ถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมโดยกล่องของเรานะครับผมจะมีทั้งความสวยความหนานะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดก่อนที่สินค้าจะถึงมือลูกค้าทุกท่านนะครับผมโดยลักษณะกล่องของเราเนี่ยก็จะมีโลโก้ FLEX ที่ชัดเจนนะครับมีรุ่นของ monoblock เขียนไว้ชัดเจนนะครับเป็น Ultra High Performance Intercooler นะครับผมนี่ฮะเราก็เปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่เลย โดยในกล่องเนี่ยจะมี intercooler นะครับผมแล้วก็ถุงกันกระแทกกล่องกันกระแทกนะครับผมเอาออกมาเลยครับ นี่ครับความสวยงามของ intercooler monoblock ของเรานะครับผมนี่ครับอินเตอร์ FLEX monoblock ตรงรุ่น DMAX และ MU-X ปี 2020 ถึงปัจจุบันนะครับผม หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมโดยสังเกตว่าหูและจุดยึดเนี่ยจะสามารถติดตั้งแทนที่เดิมได้เลยนะครับผมเพิ่มทั้งสมรรถภาพความสวยงามและรถของท่านไม่มีรูพรุนนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนโลโก้ FLEX ชัดเจนนะครับเป็นปั๊มนูนนะครับผมส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีคำว่า monoblock นะครับแล้วก็จะมีรูปลายลูกเล่นต่างๆนะครับผมให้มีความพิเศษไม่เหมือนใครนะครับผมจะเห็นได้ว่าความสูงเนี่ยแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมในด้านของแท้งเนี่ยจะมีการออกแบบให้ลมเนี่ยสามารถใช้งานประสิทธิภาพของ intercooler ได้อย่างเต็มที่นะครับผมทำให้ความเย็นเนี่ยเย็นแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ใช้งาน intercooler อย่างเต็มที่นะครับผมในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเราสามารถถอดลูกยางเดิมออกมาได้เลยครับแล้วก็ใส่แผ่นที่เดิมได้เลยครับผม นี่ฮะแผ่นที่เดิมได้เลยก็ถอดเลยครับทั้งหมด4ตัว โอเคครับเรียบร้อยการใส่ intercooler นะครับก็ค่อยๆเอาเข้าไปนะครับผมนี่ฮะโอเคแล้วนั้นก็เฉียงอีกฝั่งหนึ่งเข้าด้วยครับผม เรียบร้อยครับ ก็ทำการขันน็อตชุดเดิมเข้าไปเลยครับผมนะฮะได้ว่าจะมีความเต็มของอินเตอร์นะครับผมที่สามารถรับลมได้อย่างเต็มที่นะฮะสามารถติดตั้งแทนตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผม โอเคครับต่อไปก็เอาพวกชุดประแจขันได้เลยครับผม โอเคครับเรียบร้อยการติดตั้งอินเตอร์ FLEX monoblock ของ DMAX และ MU-X ปี 2020 และ 2022 ครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมในการติดตั้งอินเตอร์ของ FLEX monoblock นะครับผมอินเตอร์ตัวนี้เนี่ยติดตั้งอ่ะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมสามารถทำตามกิฟต์แล้วก็ติดตั้งได้ที่บ้านเองได้เลยนะครับผมแล้วถามว่าอินเตอร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับบอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกท่านนะครับผมแต่จะเหมาะมากสำหรับรถที่ต้องการความหรูหราต้องการความสะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องการให้รถช้ำนะครับไม่ต้องเจาะหรือตัดแต่งรถมีความสวยงามแต่ก็ยังมีความแอบซิ่งอยู่นะครับผมเน้นความหรูหราไปในตัวนะครับมีความทนทานเป็นพิเศษเหมาะสำหรับทุกท่านทุกวัยที่ต้องการใช้อินเตอร์แต่ไม่ต้องการที่จะดัดแปลงรถของท่านนะครับผมถ้าใครสนใจอินเตอร์ monoblock เนี่ยสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณครับ